นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามปัญหาการท่องเที่ยวพัทยาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ขณะวันรุ่งขึ้นมีการลงพื้นที่ดูโครงการ อี อี ซี เตรียมเส้นทางแข่งรถ F วัน นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามปัญหาการท่องเที่ยวของพัทยาและเกาะล้าน โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยาร่วมลงพื้นที่และให้ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาและเกาะล้าน ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ติดตามและสอบถามถึงปัญหาบนเกาะล้านเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวความพร้อมของโรงพยาบาลหากมีอุบัติเหตุ อีกทั้งยังได้ติดตามเรื่องของการกำจัดขยะ หลังจากเมืองพัทยามีแนวทางการกำจัดขยะตกค้างบนเกาะล้านด้วยระบบเตาเผา นอกจากนี้แล้วยังได้ลงมาติดตามเรื่องของการบำบัดน้ำเสียเพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเกาะล้านอีกด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่าวันรุ่งขึ้นนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่ภารกิจที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง โดยในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังสนามบินอุตภเปาจังหวัดระยองเพื่อหารือในประเด็นปัญหารวมถึงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์เพื่อรองรับการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี จากนั้นในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังบริเวณพื้นที่เขาพระตำหนักเพื่อศึกษาดูเส้นทางการแข่งขัน F วัน ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก่อนในช่วงเย็นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปติดตามและเร่งรัดการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี News24 อำพรแสงแก้วภาพข่าวเดราทิพย์ศรีรายงาน